เสาต้นแรกเราได้แล้วนี่ <laughs> ด้วยเครื่องเจาะเออมาถ่ายหน้าตารีสอร์ทให้ดู
Wow.
ใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับเนี่ยเนี่ยผมพักในห้องนี้ นี่ ใช้ได้ครับใช้ได้ ใช้ได้ดีทีเดียว มาแล้วไม่ลองได้ไงครับ กุ้งทอดซอสมะขาม อาหารให้แมวเขาน่าจะอิ่มแล้วเขาแมวสวยแมวสวยแมววัด เออเอาไม่เอาต่อลูกเออเอาต่อ แล้วประตูรั้วแบบพับได้ครับ เน่เห็นนะ เน่แบบพับได้แบบพับได้เน่เน่ตรงนี้เป็นบานพับ เน่เห็นนะสองท่อนครับเน่เน่ เออเออเออไว้ใส่ส่วน โอเค เรามีกรรมกรด้วยเนี่ยเนี่ยกรรมกร <laughs> โอ้โหดูสิเต็มเพียบ เตรียมไป สุพรรณทำรั้วกัน วันนี้ก็เดินทางอีกแล้วตอนนี้กำลังออกจากปลวกแดงระยองนะครับบ้าน จะไปสุพรรณครับเอ่อเนี่ยครับผ่านนิคม
Wow.
ตอนนี้ก็ตีสองหน่อยๆเตรียมอะไรมาบ้างโอ้โหจอบเสียมเพียบ เอ่อดูตรวจดูสภาพครับตอนนี้ก็เดินทางจะออกจากชลบุรีแล้วอันนี้หินคุก นี่นี่โอ้ลืมทิ้งขยะ อันนี้หินคุกนี่เห็นไหมครับลวดหนามนี่ ทิ้งขยะก่อนนี่ปั๊มน้ำมันแถวชลบุรีครับ นี่มีเหนื่อยวันนี้มีเหนื่อย <laughs> มาถึงแล้วดู จะทำรั้วนะครับวันนี้ดูอันนี้เสา เสารั้วสามนิ้วเออ นี่จะใช้เครื่องเจาะนี่ นี่มาเดี๋ยวลองดูกัน นี่อันนี้ตัวเจาะ อ่ะประกอบไป ไหนวะ
Wow.
เอาเอาไม่ขึ้นเหรอ
มาช่วยกัน ปูนไปวางหมดแล้วครับ <laughs> เจาะดึงไม่ขึ้น ไอ้เครื่องเจาะ ไม่รู้มันเป็นอะไร ดึงไม่ขึ้นครับ ต้องหยุดพักแป๊บนึงแต่วางไม่หมดละสี่ด้าน แล้วเดี๋ยวยูคาเสริมกลาง เอเสาต้นแรกเราได้แล้วนี่ <laughs> ด้วยเครื่องเจาะเออมาดูอาการของนาง <laughs> วางเสาเกือบหมดแล้วครับ วางหกเมตรหกเมตรหกเมตรวางตอนนี้กำลังนั่งพักเหนื่อยกันอยู่ เนี่ยครับไล่วางหกเมตรแล้วเดี๋ยวตรงกลางครับสามเมตรจะเอาเอยูคาเสริมครับเสาลวดหนามหมดเรียบร้อยนะครับ นี่ เออสองเส้นไว้เดี๋ยวว่างๆก็จะมาใส่เพิ่มอีก นู่นนะครับสี่ด้านเลย เรียบร้อย จ้างเขาครับ ไม่ <laughs> ได้ทำเอง จ้างเขาสามพันครับค่าแรงค่าของของเรา ประตูที่ผมทำเองเออสวยใช้ได้นี่ผมทำเองนะประตู แน่ โอเค สรุปแล้วจ้างครับ <laughs> ไปตั้งเสา ต้นแรกผ่านต้นสอง ไม่รอดครับ เรียบร้อยเอ่อเลยไปหาผู้ใหญ่บ้านจ้างครับตกลงค่าแรงสามพันเรียบร้อยแล้วครับ ตามที่เห็นโอเคนะครับสวัสดีครับ มาเที่ยวตลาดสด ด่านช้างครับตลาดสดด่านช้างสุพรรณบุรี เน่เน่เน่ครับช่วงนี้ก็มีเทศกาลกินเจไป ครัวริมน้ำมาลอง อนุญาตถ่ายอนุญาตถ่ายอ่ะอ่ะ นี่นี่เมนูมาอ่ะ เจ้าของร้านเขาบอก แขกมากินไม่มีอะไรเหลือเลย เททิ้งหมด
การที่เปิดมาลูก
บรรยากาศดีบรรยากาศดีเจ้าของร้านก็สวย
จะเอาไส้อ่อนลูกชิ้นไหม
บรรยากาศดีบรรยากาศดีเราสั่งอะไรไปบ้างนะอ้วนนะเราสั่ง ต้มยำปลาคัง
คะน้ากุ้งสด
คะน้ากุ้งสดข้าวผัดปูจานเล็กข้าวเปล่าจานหนึ่งแล้วก็
ต้มยำอะไรนะ
ต้มยำไปแล้ว อ่าอ่าอ่าอันนี้ก่อนเดี๋ยวเรามีของมาวอร์มกันก่อน ไม่รู้นะยังไม่ได้กินนะแต่ฟังฟังเขาน้องเขาคุยด้วยเนี่ยผมว่าของจริงนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูกำลังจะอ่านกำลังมา เมนูแรกข้าวผัดปูอ่ะว่าลอง sample หน่อยดิว่าไง ได้ไหม อืมมาแล้วรายการแรกข้าวผัดปู
Wow.
นี่ นี่ โอ้น่ากินน่ากินมาคำแรก มา อืม อืมได้เนาะอืมอืมได้เนาะ แล้วอะไรต้มยำ ต้มยำอะไร ต้มยำปลาคังเนาะวันเนาะเออเออเอาเว้ยมา ข้าวผัดปูได้แล้วต้มยำปลาคังนะ รสชาติแกแบบจะเปรี้ยวก็เปรี้ยวธรรมชาติอ่ะเนาะเค็มก็แบบนัวๆเผ็ดก็พอดีอ่ะผมว่านะ อืมเหมาะมากอ่ะ ได้เลย มาแล้วมาแล้ว
ค่ะ
อืมอืมเป็นอะไรอ่ะ
เป็นยำค่ะ
อืม ยำ ทะเล ดูดิครับมีอะไรบ้าง อืมน่ากินอ่ะน่ากินไหม
นี่นะคะร้าน
คะน้าอ๋อคะน้ากุ้งสด อืมได้ได้ได้ ลอง มาลองดู ลองหน่อย นะ อืมเหงื่อแตก อืมอร่อยอืมอืม อืมอร่อยอร่อย อะไรเนี่ย กุ้งทอดซอสมะขาม มีน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้น่าลองน่าลองกุ้งทอดซอสมะขาม ลุย มาแล้วไม่ลองได้ไงครับอ่ะ กุ้งทอดซอสมะขาม มาลุย เห็นแล้วหิวเลยใช่ไหมครับนี่ นี่น้ำจิ้มเขาน้ำจิ้มเขาเนี่ยโรยอย่างนี้เลย อ่า กุ้งทอดซอสมะขามนี่ อืม จริง เหงื่อแตก กุ้งทอดซอสมะขาม ได้ได้ ครับรสชาติเขาอันนี้คือ เปรี้ยวเป็นเปรี้ยวเผ็ดเป็นเผ็ดเค็มเป็นเค็มอืมเขาเขาไม่หย่อนอ่ะอืม จริงกินใหญ่เลย อืมนางกินใหญ่นางกินใหญ่อร่อยจริงครับอร่อยจริงมันนี่นี่นี่ครับครัวริมน้ำด่านช้างนะครับอำเภอด่านช้างสุพรรณเยอะ บรรยากาศเขาอืม ดูบรรยากาศเขาอันนี้ติดน้ำนะ อืมติดน้ำอากาศ เปิดพัดลมให้ตอนเย็นๆนะครับมียากันยุงให้ไม่ต้องกลัว กลางคืนครับ อันนี้ออกไปกินข้าวมาแล้วโอ้โหดูที่พักนะครับที่พักผม นี่ไร่ฉันเองดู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  เออเขามี Netflix ให้ด้วยนะ <laughs> มี YouTube ให้ด้วย เออเขาท่าดูดิรีโมทเขาก็มีเห็นไหมเดี๋ยว Netflix กับ YouTube เออเขาท่าเว้ย ไม่แพงครับไม่แพงห้าร้อยขอพักก่อนครับวันนี้ทำงานมาเหนื่อยทั้งวันเลย